สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยนะคะ คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะไปตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์แซมนะคะ อาจารย์แซมลงถุงเงินลงช่องของถุงเงินพารวยเป็นครั้งแรกเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขอาจารย์แซมเข้าที่ 59 ตรงๆนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ FC ช่องถุงเงินพารวยส่งมาให้นะคะ เลขอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะ อาจารย์แซมให้มาแล้วนะคะ ชุดนี้ฟันให้เม็ดเดียว 3 ตัว 2 ชุด แล้วก็ฟันที่ 2 ตัว 2 ชุดนะคะ เลขของอาจารย์แซมเด้อค่ะ เลขอาจารย์แซมก็เป็น FC เนาะค่ะ เพิ่นส่งมาให้ เลขอาจารย์แซมเพิ่นก็ดังอยู่เนาะค่ะเนาะ ดังหลายๆช่องเด้อค่ะ อาจารย์แซมเพิ่นก็ให้ตัวเลขแม่นเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมามีผู้ใดได้นำเพิ่นบ่เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงเด้อค่ะ ไม่ได้ลงในช่องเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เอามาลงเนาะค่ะ เพิ่งเอามาลงวันนี้เป็นงวดแรกในช่องถุงเงินพารวยนะคะ ก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์แซมเข้าเนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกจดก็รอจดเลยเด้อค่ะ ใครสะดวกแคปรอแคปนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขกะฝากช่องไว้แน่เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ช่องถุงเงินพารวยนะคะ ฝากเบิ่งดวงเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจดูดวงก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่ ID Line WLK246 เด้อค่ะ เบอร์โทร 0946528893 หรือวางแนวทางตัวเลข ผู้ใดมีแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ เลขแม่นๆ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยแม่นๆเนาะค่ะ ก็เอามาลงช่องได้เด้อค่ะเด้อ ฝากเอามาลงช่องได้ ถุงเงินพารวยพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่องถุงเงินพารวยจะยอดวิวบ่มีเนาะค่ะเนาะ ยอดวิวไม่ได้นะคะ ยอดวิวบ่ขึ้น อาจจะเป็นช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นช่องน้องใหม่นะคะ เลยบ่ค่อยมีคนได้เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ยังไม่มีใครได้เข้ามาดูนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์นะ ทุกๆอาจารย์ ทุกๆเซียนนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงในช่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่นนทิยาหรือ FC หลายๆท่านที่นำตัวเลขมาให้ถุงเงินพารวยนะคะเอาลงช่องก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่แดงนะคะที่ แนะนำให้นะคะแนะนำสิ่งดีๆให้นะคะก็ขอขอบคุณหลายๆช่องนะคะที่ให้เอาตัวเลขมาลงนะคะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ เอาค่ะตัวเลขของอาจารย์แซมเนาะค่ะผู้ใดสะดวกจด จดเด้อค่ะเด้อใครสะดวกจดจดนะคะใครสะดวกแคปรอแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขของอาจารย์แซม3ตัวของอาจารย์แซมเนาะค่ะ3ตัว405 647ของอาจารย์แซมเนาะค่ะ2ตัว05 46 47เม็ดเดียวฟันธงไปที่46 47เด้อค่ะเพิ่นเน้นเลยเด้อค่ะเน้นนะคะเน้นที่46 47เน้นที่ตัวนี้เลยเด้อค่ะเด้อ มี05เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้เนาะค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้แต่บ่เน้นเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นกันนะคะ05น่าจะเป็นตัวกันนะคะ แต่เม็ดเดียว46และ47นะคะมักจัด ขัดผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะตัวเลขอาจารย์แซมอาจารย์แซมบอกว่าขอให้รวยนะคะอาจารย์แซมบอกว่าขอให้รวยกันทุกคนนะคะขอให้รวยกันทุกคนตัวเลขของอาจารย์แซมนะคะ อาจารย์ว่าขอให้รวยขอให้รวยเด้อค่ะเด้อ บนล่างนะคะบนล่างกลับด้วยเด้อบ่ได้เขียนกลับให้เด้อค่ะ บนล่างนะคะบนล่าง กลับด้วย ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ FC แนวทางตัวเลขตรงกับเซียนใดอาจารย์ใดก็จัดไปเลยเนาะค่ะ05นี่ก็จะหาซื้อยากอยู่แน่อยู่เด้อค่ะแต่ว่า46นี่พอมีโอกาสอยู่46 47 46 47นี่พอลงทุนได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่05นี่ ยากแน่อยู่ค่ะ05นี่หายากอยู่เนาะค่ะยังบ่ทันได้ แต่ถุงเงินก็ยังบ่ได้เลยนะคะถุงเงินพารวยยังบ่ได้เลยนะคะ05หาลอตเตอรี่บ่ได้เนาะค่ะเนาะบ่เหลือแล้วเนาะค่ะ แต่46 47นี่ยังพอมีลุ้นอยู่ อย่าลืมเด้อค่ะ 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9 ตัวอันตรายเด้อ 6 ก็ต้องมี 9 นะคะ อย่าลืมเด้อ 46 อย่าลืมเป็น 49 นะคะ 46 อย่าลืมเป็น 49 อาจจะเป็น 947 แบบนี้นะคะ อย่าลืมกันไว้ด้วย กันไว้นำเด้อค่ะเด้อ กันไว้ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของอาจารย์แซมนะคะ ของอาจารย์แซม แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ของอาจารย์แซมนะคะ ขอขอบคุณ FC ด้วยค่ะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์แซมมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางบ่มีไผรู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ อาจารย์แซม งวดที่ผ่านมาเข้า 59 ตรงๆ นะคะ เข้า 59 ตรงๆ งวดนี้มีลุ้นนะคะ เอาแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเด้อค่ะ น่าจะมีเหลืออยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ น่าจะมีเหลืออยู่นะคะ 15 เป็นเลขดังอยู่แล้วนะคะ 15 เป็นเลขดังอยู่แล้ว กะขอให้เว้าได้ฮอด 8 นาทีถึง 10 นาทีของเพิ่นเด้อค่ะ กำหนดของเพิ่นให้เว้าได้ฮอด 8 นาทีขึ้นนะคะ 8 นาทีขึ้น ไม่ให้ต่ำกว่า 8 เด้อค่ะ ผู้ใดจะหยุดเบิ่งแค่คลิปหรือตัวเลขกะหยุดเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอพูด ถุงเงินพารวยก็จะถ่ายของถุงเงินพารวยไปเนาะค่ะ ให้มันได้เวลาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ เนาะค่ะเนาะ ก็จะพยายามหาตัวเลขที่มันเข้าเนาะค่ะ จะพยายามหาตัวเลขที่มันเข้านะคะ แต่ส่วนมากตัวเลขจะแพ้เลขกระแสนะคะ จะแพ้เลขกระแส เหมือนที่เพิ่นบอกเนาะค่ะว่า ตัวเลขที่เข้าจะไม่มีคนดู แต่ตัวเลขที่ไม่เข้าคนกลับดูเยอะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่มีกระแส เลขเข้าบ่ได้เงินเนาะค่ะ เลขเข้าบ่ได้เงิน เลขบ่เข้าคนทำคลิปกลับได้เงินเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเลขกระแสนะคะ ส่วนมากจะเป็นเลขกระแสกันเนาะ กะถุงเงินพารวยกะอยากให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาชมในคลิปนี้ของอาจารย์แซมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีนะคะ ไผซื้อเลขบ่เคยได้ บ่เคยถูก งวดวันที่ 16 นี้ก็ขอให้ถืก ขอให้ได้เนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ โชคดี โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ